เครียดเว้ยไอ้มิจฉาชีพ มึงจะแฮกเอาบัญชีกูไปทำไม นี่กูคนพิการนะเว้ยมึงน่าจะสงสารกูมั่งนะ รายได้ที่กูได้จาก Facebook อะมันไม่ได้เยอะเลยนะกูก็ลงคลิปกูอะคลิปที่แบบกูใส่ขาเทียมเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่อะ มึงยังจะมาขโมยไปเหรอเงินที่ได้จากคนพิการอะ โอ๊ย พยายามกู้คืนอยู่ เพจก็โดนแฮ็กเอาไป แถม Facebook ส่วนตัวยังถูกลบออกจากผู้ดูแลบัญชีการเงินของระบบอีก เข้าเช็คอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเอาบัญชีใครไปแบบไปรับโอนเงินจาก Facebook แล้วเนี่ยคือแบบแก้ไขอะไรไม่ได้เลยอะ วันนี้วันที่2แล้ว แล้ววันที่22เนี้ย Facebook ตัดยอดรายได้โอนเข้าบัญชีอะ ไม่รู้จะซวยไปถึงไหน